คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีรายงานนะคะว่าทางฟิลิปปินส์เองมีการสั่งปิดโรงเรียนและสถานที่ราชการต่างๆด้วยหลังจากซูเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาพัดถล่มเกาะทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ค่ะส่วนวันนี้ยังต้องเฝ้าระวังที่ฮ่องกงนะคะรวมถึงประเทศจีนด้วยที่กำลังเตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่รุนแรงด้วยส่วนประเทศไทยต้องบอกแบบนี้นะคะว่าแม้ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ว่าบางพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักด้วยนะคะอย่างที่จังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้หนักเลยน้ำท่วมกันไปสามรอบแล้วในรอบหนึ่งปีนี้และยังต้องเฝ้าระวังรอบที่สี่อีกด้วยค่ะ ต้องใช้คำว่ายังไม่ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากพายุรากาซานะคะแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบกันหนักอยู่แล้วอย่างกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเกิดน้ำป่าทะลักเข้ามาท่วมหลายหมู่บ้านเลยในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ในบ้านนะคะเนื่องจากกระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแรงด้วยค่ะ
น้ำบ้านห้วยโจ้เวลานี้ครับเวลาสิบเก้าจุดหนึ่งหกน. น้ำเริ่มเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ ปริมาณน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ
ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็ส่งผลให้ลำน้ำแม่สาเพิ่มสูงขึ้นและไหลเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ลุ่มได้รับความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยมีจำนวนสามหมู่บ้านนะคะก็คือบ้านแม่แรมบ้านป่าม่วงตำบลแม่แรมและบ้านห้วยโจ้ตำบลริมใต้ ในอำเภอแม่ริมเองเนี่ยก็ได้สั่งฝ่ายปกครองให้ลงพื้นที่ดูแลกลุ่มเปราะบางและเฝ้าติดตามสถานการณ์นะคะจนกว่าน้ำจะลดค่ะขณะเดียวกันก็มีทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลแม่แรมที่เข้าไปช่วยเหลืออพยพผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในบ้านเนื่องจากน้ำท่วมสูงนะคะที่บริเวณตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมด้วยโดยสามารถช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยเป็นผู้ใหญ่สี่คนค่ะแล้วก็เป็นเด็กอีกหนึ่งคนพาไปยังพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวและเมื่อเวลาสามทุ่มเมื่อวานนี้ลำน้ำแม่สาก็ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะคะใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะคุณผู้ชมฝนที่ตกตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ทำให้น้ำป่าเนี่ยเข้าทะลักท่วมถนนในเขตเทศบาลตำบลปงอำเภอปงจังหวัดพะเยาด้วยนะคะรวมถึงบริเวณสะพานที่ถนนสายปงเชียงม่วนเขตตำบลนาปรังน้ำก็ไหลบ่าเข้าท่วมจนรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้นานเป็นชั่วโมงเลยนะคะในขณะที่ทางราชการก็ได้ออกประกาศเตือนกับประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณริมน้ำและที่ลุ่มต่ำค่ะให้เฝ้าระวังกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเนื่องจากพายุลูกใหม่จะเคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือในช่วงนี้ด้วยนะคะฝนตกหนักแบบนี้นะคะก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะไปซ้ำเติมในหลายๆพื้นที่ด้วยที่น้ำท่วมอยู่แล้วอย่างชาวบ้านที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทอันนี้ท่วมมาแปดวันแล้วนะคะชาวบ้านก็ต้องสร้างเพิงพักริมถนนคันคลองมหาราชหลังจากที่บ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงไม่มีไฟฟ้าใช้เทศบาลตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยานำดินมาเสริมเป็นคันกั้นน้ำความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรสูงจากเดิมอีกหนึ่งเมตรค่ะที่บริเวณชุมชนวัดมะปรางท้ายเขื่อนเจ้าพระยาด้วยเพื่อรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นจากอิทธิพลของพายุรากาซาเนี่ยนะคะ ทางด้านของปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยสมาชิกก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยเพื่อเตรียมความพร้อมหลังจากในพื้นที่นะฝนตกกันต่อเนื่องนะคะทำให้แม่น้ำป่าสักห้วยและคลองต่างๆมีระดับน้ำที่สูงจนเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรด้วยค่ะส่วนเขตเทศบาลเมืองหล่มสักช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่นำรถเครนเคลื่อนย้ายเสาไฟแท่ง barrier บิ๊กแป๊กเพื่อนำไปปรับแนวทางในการป้องกันน้ำป่าสักนะคะเพื่อให้เป็นแนวกันน้ำที่มีความมั่นคงแล้วก็ป้องกันน้ำที่จะเอ่อล้นตลิ่งและไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของตัวเมืองหล่มสักด้วย ทางด้านของเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ในพื้นที่เองเนี่ยก็ยังมีความกังวลนะคะว่าถ้าน้ำท่วมรอบนี้จริงๆนะก็ถือว่าเป็นครั้งที่สี่ในรอบปีนี้แล้วนะคะเวลานี้ก็ได้แต่เฝ้าระวังไม่อยากให้สถานการณ์มันรุนแรงนั่นเอง คราวนี้ภาพรวมค่ะเรื่องของพายุรากาซาแม้ว่าจะไม่ได้เข้ากับ มาที่ไทยโดยตรงนะคะแต่ว่าส่งผลกระทบในทางอ้อม ก็จะทำให้ฝนตกหนักต่อเนื่องเลยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะมี ห้า จังหวัดด้วยกันที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนั่นก็คือแม่ฮ่องสอนตากบึงกาฬแล้วก็อำนาจเจริญรวมถึงจังหวัดอุบลราชธานีด้วยซึ่งฝนจะเริ่มตกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนเลยค่ะ
ผนังแตกด่วนครับเอารถออกเอารถออก น้ำล้นตลิ่งแล้วครับ
รอบนี้ถือว่าเร็วใช่ไหมฮะ
เร็วเพราะว่าพนังแตกค่ะ มันเลยเร็วเร็วมากแล้วก็แรงมาก บางร้านที่ ยังไม่ทันได้เก็บก็คิดว่าไม่น่าจะทันนะคะเพราะมันไวจริงๆ
กลัวอยู่นะเขาก็ไม่กล้าเอาของเอาเขิงลงมากันหรอก แล้วเขาก็บอกว่าพายุมันจะเข้าก็จะวันที่ยี่สิบถึงสามสิบอ่ะใช่แล้วเนี่ยก็มืดมาอีกเห็นไหมนั่นแหละต้องทำใจอ่ะ
ที่หนักๆก็อย่างที่เห็นคือมันกำแพงเขื่อนที่เคยกั้นแม่น้ำป่าสักอยู่เนี่ยมันพัง พังโดยฉับพลันพังในการน้ำท่วมครั้งที่สาม ทำให้สถานการณ์น้ำมันหนักแต่ก็ถือว่ามาเร็วไปเร็ว
คันกั้นน้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะที่หลายฝ่ายมองว่าน่าจะช่วยป้องกันและบรรเทาสถานการณ์น้ำท่วมได้โดยเฉพาะการปกป้องพื้นที่ทางเศรษฐกิจค่ะแต่ว่าหลายพื้นที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปแล้วเนี่ยมีคันกั้นน้ำแตกได้รับความเสียหายกันบ้างบทเรียนสำคัญเนี่ยก็คือเกิดขึ้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยอย่างที่รายงานไปตอนนี้น้ำท่วมสามรอบแล้วนะคะคุยเพิ่มเติมเรื่องนี้กับคุณนิตยากิรติเสริมสินนะคะคุณนิตยามีความหวังกันว่าเรื่องของคันกั้นน้ำน่าจะมาช่วยแก้ปัญหาได้แต่อย่างภาพที่เราเห็นไปเนี่ยมันกำลังสะท้อนอะไรนะเวลานี้ล่ะคะ
ตอนนี้พอดูเหตุการณ์แล้วนะคะสถานการณ์ในพื้นที่ตอนที่มันแตกจริงๆมันตื่นเต้นแล้วมันก็น่ากังวลสำหรับพื้นที่เมืองจริงๆแล้วคันกั้นน้ำนะคะมีข้อดี แล้วข้อเสียแต่คันกั้นน้ำมีหลายแบบเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่อยากจะบอกนะต่อจากนี้เนี่ยฝนระลอกใหม่ที่มันกำลังอยู่และกำลังจะมาใหม่นี่แหละท่านต้องตรวจสอบคันกั้นน้ำของตัวเองด้วยระลอกนี้เพราะว่าอาจจะเป็นบทเรียนนะคะคล้ายๆกับปีที่แล้วปีที่แล้วเราแตกหลายที่นะคะไม่ว่าจะเป็นแถวๆทางด้านของอยุธยานะคะก็เผชิญต่อเนื่องด้วยวันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าผลกระทบนะคะของคันกั้นน้ำที่มันแตกและคันกั้นน้ำควรจะมีต่อหรือควรจะไม่มีเรื่องนี้มีคำตอบค่ะจริงๆแล้วดิฉันจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่หล่มสักค่ะหล่มสักเนี่ยนะคะตอนที่เกิดเหตุการณ์ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับท่านในอำเภอท่านในอำเภอท่านก็บอกว่านะคะตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็พยายามป้องเต็มที่เพื่อรักษาระดับน้ำเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยน้ำมันท่วมแล้วก็ไหลมาในพื้นที่อยู่แล้วนะคะจริงๆแล้วเสริมกระสอบทรายนะคะเหนือคันกั้นน้ำลงไปอีกค่ะแล้วคันกั้นน้ำที่ว่านี้เป็นคันเก่าสร้างมาได้ประมาณสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีท่านนายอำเภอก็บอกว่าที่จริงมันมีงบก่อสร้างอยู่นะคะงบก่อสร้างเนี่ยแต่ว่าน้ำมันมาก่อนก็เลยทำให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นนะคะจากความรุนแรงของความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศที่ฝนมันตกหนักเพิ่มมากขึ้นบางทีมันก็รับมือไม่ทันเนื่องจากฐานรากมันไม่แข็งแรงทีนี้พอดูเรื่องของการป้องกันและแก้ไขนะคะตอนนี้ทางเทศบาลค่ะได้มีการแก้ไขนะคะก็คือว่ามีการนำเอา barrier นะคะแล้วก็เสาไฟฟ้านะคะที่เป็นแท่งปูนนี่แหละค่ะไปวางโดยรอบเลยนะคะเพื่อป้องกันและก็กันน้ำในพื้นที่ไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะมีการก่อสร้างใหม่ซึ่งช่วงเวลา สี่สิบ วันต่อจากนี้นะคะต้องบอกว่ามันจะยังไม่ได้หมดฤดูฝนแต่หลังจากนี้เราอาจจะต้องตามจับตาดูต่อเนื่องว่าฝนจะตกในช่วงไหนที่มันจะตกหนักมากโดยเฉพาะช่วงพายุเข้าเนี่ยแหละค่ะต้องจับตาอย่างเต็มที่ลองไปฟังเสียงท่านในอำเภอภาคภูมิที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อยค่ะ
ต้องนำเรียนครับว่ากำแพงเนี้ย ตรงจุดเนี้ยนะครับ ทางเทศบาลเมืองหล่มสักเนี่ยอยู่ในเรื่องของอยู่ระหว่างดำเนินการ ที่จะดำเนินการสร้างใหม่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งได้มีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็เตรียมผู้รับจ้างไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยปีนี้นะครับ ปริมาณน้ำเยอะจริงๆครับ แล้วก็ประกอบกับนี้ถือเป็นรอบที่สาม ที่เจอนะครับ แล้วก็เราก็ป้องกันเต็มที่ครับ เพื่อที่จะไม่ให้เข้าตัวเมือง นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่ น้ำมาแรงแล้วก็เป็นเส้นทางตรงพอดีก็ทำให้ทรุดตัวลงครับ แล้วน้ำก็เลยทะลักออกมาครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ต้องนำเรียนเลยครับว่าเต็มที่หมดถ้าเกิดมาดูหน้างานตอนนี้นะครับ ก็ระวางทั้งตอหม้อเรียกสตับนะฮะของไฟฟ้าหนักแต่ละต้นหนักประมาณสามตัน นะครับ ก็วางเป็นแนวปิดปุ๊บแล้วก็เอา อ่า barrier วางด้านบน แล้วก็ big bag วางอีก สามชั้น นะประมาณประมาณสามชั้นเนี่ย วางต่อเป็นแนวแนวแนวกันไป อันนี้ก็คือได้ความกรุณาจากกรมโยธาธิการและผังเมืองนะ
ค่ะต่อจากนี้นะคะดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์คันกั้นน้ำแตกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกๆเท่านั้นแต่ว่ามันมีมานานแล้วค่ะเนื่องจากว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเราเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่แล้วเราก็มีโครงสร้างขนาดใหญ่พอมีโครงสร้างขนาดใหญ่ในการบริหารจัดการน้ำชุมชนนะคะชุมชนเมืองพื้นที่เศรษฐกิจตามจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะที่ลุ่มเจ้าพระยานะคะก็มีการสร้างคันกั้นน้ำเพิ่มเติมขึ้นมาต่างคนต่างยกสูงเพราะใช้บทเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นคันกั้นน้ำของอำเภอ ที่แถวแถวสิงห์บุรีนะคะจังหวัดสิงห์บุรีคันกั้นน้ำกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแนวยาวแต่รูปลักษณ์ของคันกั้นน้ำเป็นลักษณะของปูนค่ะถือว่ามีความแข็งแรงค่อนข้างสูงบางจุดของเขตเมืองของสิงห์บุรีคุณผู้ชมคะที่ฉันเคยไปในพื้นที่ด้วยพื้นที่บางทีสูงสามเมตรแล้วก็การทัศนียภาพแม่น้ำไปเกือบหมดเลยนะคะนี่คือการป้องเมืองต่อไปไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างค่ะอ่างทองชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าป้องแค่เมืองก็อาจจะป้องได้แต่ป้องพื้นที่ที่เป็นชาวบ้านชุมชนที่เขาก็ไม่อยากท่วมเขาก็คือเขาก็ต้องป้องกันโดยการทำขึ้นมาเองเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเนี่ยค่ะมีมาทุกปีจะต้องไหลล้นทะลักเพราะมันสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนค่ะคราวนี้คุณผู้ชมคะจุดหนึ่งที่เป็นพื้นที่ต่ำก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีทั้งพื้นที่เศรษฐกิจมีทั้งแหล่งโบราณสถานต่างๆมากมายเลยนะคะพระนครศรีอยุธยาเขาก็ไม่รอช้าเขาทำทุกทางเลยเพื่อที่จะสร้างคันกั้นน้ำยกสูงแล้วยกสูงอีกนะคะปรากฏว่านะคะในบางจุดเนี่ยนะคะยกเหนือคันนะคะ เลยมาจนถึงทำถนนซึ่งถือว่าพื้นที่แต่ละจุดเขายกแตกต่างกันคันกั้นน้ำมีหลายแบบนะคะทั้งแบบปูนแบบคันดินหรือแบบอื่นๆที่เป็นแบรีเออร์ค่ะลองมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดทุกคนนะคะต่างยกสูงเรื่องของ กันน้ำเพื่อน้ำท่วมดิฉันจะอธิบายปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแนวโน้มของสถานการณ์โลกร้อนมันร้อนมากขึ้นนะคะอย่างเช่นกรณีแนวโน้มของน้ำเหนือที่ทุกวันนี้เราก็เผชิญอย่างต่อเนื่องนะคะน้ำเหนือเนี่ยมันไหลมาอย่างต่อเนื่องนะคะไหลปล่อยลงมาสมมุติเป็นลำน้ำแถวแถวเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็ในแม่น้ำเจ้าพระยาจะพบว่านะคะถ้ามีฝนตกในพื้นที่นะคะใต้เขื่อนลงมาอีกและมีน้ำเหนือไหลขึ้นมาอีกแล้วน้ำ จากภาวะโลกร้อนมันมากขึ้นไปอีกเนี่ยคันกั้นน้ำที่มันแข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้หลายพื้นที่นั้นบางจุดนะคะอาจจะทำให้คันเนี่ยมีน้ำยกระดับสูงขึ้นค่ะลองมาดูอีกภาพหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถ้าหากว่าน้ำมันมาเยอะมากเกินไปปรากฏการณ์น้ำที่จะล้นคันมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วหลายชุมชนหลายอบต.
สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือการเอากระสอบทรายบิ๊กแบ็กขนาดใหญ่มาเสริมตรงบริเวณคันกั้นน้ำเพิ่มเติมขึ้นไปอีกเพื่อไม่ให้น้ำล้นลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะต่างคนต่างยกตั้งแต่สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำที่พื้นที่ตอนล่างจะสูงขนาดไหนแต่เหตุการณ์ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมันจะเกิดภาวะคันแตกถ้าเกิดว่าจุดนั้นมีความเปราะบางค่ะเรามาดูแนวโน้มนะคะของสถานการณ์คันแตกกันนะคะเนี่ยค่ะบางจุดที่เราสร้างไม่แข็งแรงเนื่องจากคันแตกก็จะทำให้หลายพื้นที่นั้นมีน้ำทะลักออกมาถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่นะคะก็จะทำให้ชุมชนนั้นท่วมอย่างรวดเร็วภายใน สิบ นาที ยี่สิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงชุมชนแห่งนั้นอาจจะมีน้ำยกระดับเพิ่มมากขึ้นนะคะจุดที่เป็นคันแตกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจุดเปราะบางการสร้างคันกั้นน้ำด้วยงบประมาณที่อาจจะใช้กำลังน้อยแต่ถ้าหากว่ามีโครงสร้างทางวิศวกรรมหรือถูกออกแบบมาอย่างถูกต้องมันก็จะทำให้มีความแข็งแรงแต่น้ำมันจะไปปูดตรงบริเวณที่เปราะบางและคันกั้นน้ำที่ไม่แข็งแรงดังนั้นนักวิชาการเขาก็ย้ำเตือนกันว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องสร้างคันกั้นน้ำทั้งหมดนะคะลองมาดูภาวะโลกร้อนกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภาพเหตุการณ์จริงชวนคุณผู้ชมไปดูที่ตำบลราชสถิตค่ะที่แถวแถวนะคะทางด้านของอำเภอชโยจังหวัดอ่างทองเห็นภาพนี้แล้วไม่ใช่เป็นภาพวัดนะคะแต่เป็นประตูซุ้มวัดคุณผู้ชมคะตรงบริเวณสีเขียวๆเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่คันกั้นน้ำที่ยกสูงจากแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาที่เห็นน้ำอยู่ด้านหลังคือแม่น้ำเจ้าพระยาถัดมานะคะจากความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศทำให้เพิ่มคันดินขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนทำให้ซุ้มประตูวัดที่อยู่ตรงริมน้ำเจ้าพระยาจุดนี้นะคะ ปิดตรงซุ้มนี่เลยชวนคุณบุษรินและคุณผู้ชมดูเลย คุณผู้ชมลองดูว่านี่คือปรากฏการณ์ในอดีตสามสิบปีก่อน
อันนี้ก็เลยสงสัยว่าเป็นแนวทางการแก้ปัญหาหรือเปล่ายิ่งเราสร้างคันสูงมากขึ้นเรื่อยๆน้ำมันก็จะไม่เอ่อมันก็จะไม่ทำให้คันแตกหรือเปล่านี่มันแนวทางหนึ่งหรือเปล่าคุณนิตยาหรือมันไม่เกี่ยวกัน
จริงๆแล้วนะคะตรงจุดที่ควรป้องกันนะคะก็เป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถป้องกันได้นะคะแต่ในเมื่อเรารับมือกับสถานการณ์โลกร้อนที่มันทั้งคนก็สร้างคันเพิ่มมากขึ้นตอนบนนะคะทั้งภาวะโลกร้อนที่มันเกิดขึ้นน้ำฝนมันก็ตกมากขึ้นนะคะคนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองปรับตัวเองให้ตัวเองรอดพ้นจากภัยพิบัติมันเลยเกิดปรากฏการณ์ภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะแสดงว่าต่อจากนี้ไปถ้าจะป้องกันน้ำท่วมให้ได้เนี่ยเราต้องมีวิธีการสร้าง แนวทางของการทำคันกั้นน้ำเนี่ยยังไงกันบ้างไม่ต้องสูงเกินไปหรือว่าต้องสร้างแบบไหนถึงจะแข็งแรงล่ะคะคุณนิตยา
สร้างได้หลายแบบค่ะคุณบุษรินคะโดยดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สรลำนะคะก็บอกเป็นภาพรวมแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์เนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์แรกๆและเหตุการณ์แบบนี้มันมีแนวทางป้องกันในหลายแบบบางจุดอาจจะเสริมคันให้มีความแข็งแรงบางจุดอาจจะใช้คันดินบางจุดอาจจะต้อง ใช้แก้มลิงเข้ามามีส่วนเสริมบริหารจัดการร่วมกันในหลายบริบทนะคะซึ่งอาจารย์ก็เน้นย้ำว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นนโยบายหลักๆเลยในการบริหารจัดการน้ำถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะจัดการน้ำได้อย่างสมดุลการสร้างคันกั้นน้ำก็อาจจะไม่ต้องสร้างทั้งหมดลองไปฟังเสียงอาจารย์กันหน่อยนะคะ
การการสร้างโครงสร้างกำแพงกันดินที่ทั้งกันดินและกันน้ำเนี่ย นะครับมันจะ มีงบประมาณที่สูงกว่าการสร้างกำแพงกันดินปกติ นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมนะฮะตั้งใจนะฮะที่จะต้องเตรียม เหตุผลและงบประมาณในการขอในการก่อสร้างให้ชัดเจน แต่ที่ต้องชัดก็คือว่าเราจะเราจะป้องกันน้ำท่วมสูงเท่าไหร่เนี่ย มันก็เป็นเงินนะครับนะฮะคือยิ่งให้ป้องกันน้ำท่วมให้สูงมากเนี่ยโครงสร้างกำแพงก็ต้องยิ่งแข็งแรงมากขึ้น ไปตามลำดับนะฮะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยก็ถึงบอกไงฮะว่าเราจะป้องกันเท่าไหร่ดีเป็นตัวเลขที่สำคัญเพราะมันเกี่ยวทั้งกับอะไรฮะ กับการยอมรับได้ของคนที่อยู่ในพื้นที่ป้องกันน้ำท่วมนะว่าเขาจะอาจเกิดน้ำท่วมทุกๆกี่ปี กับอันที่สองเนี่ยกับการของงบประมาณแล้วก็การก่อสร้าง นะครับนะฮะอันที่สามก็คือ น้ำจะกันน้ำท่วมได้สักเท่าไหร่ดีเนี่ย ขึ้นอยู่กับการใช้ประโยชน์ที่ดินด้วยนะครับนะท่านจะอยู่ใน ผนังที่เป็นกำแพงอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่ก็มีตัวอย่างที่ดีนะครับเช่น เราเห็นกำแพงของวัดชัยวัฒนาราม นะครับซึ่งทางกรมโยธาก็ออกแบบนะฮะว่า ในช่วงที่ไม่ไม่ไม่มีน้ำท่วมกำแพงก็พับลงได้นะฮะแล้วเวลา มันก็ยกขึ้นมาได้ครับนะฮะแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมได้ ทั้งหมดทั้งปวงต้องเรียนอย่างนี้ครับนะถ้าให้โจทย์ที่ถูกต้องกับทางวิศวกรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางชลศาสตร์หรือวิศวกรโยธาเนี่ย การออกแบบนะฮะด้วยนโยบายที่ชัดเจนเนี่ยสามารถที่จะออกแบบแล้วมั่นคงแข็งแรงได้อันนี้ผมรับประกันว่าวิศวกรบ้านเราก็มีประสบการณ์เยอะแยะในเรื่องนี้
คุณผู้ชมคะคันกั้นน้ำบ้านเรามันสูงจริงๆเลยนะคะบางจุดนะคะสูงถึงแปดเมตรบางจุดห้าเมตรบางจุดสองเมตรแล้วก็ไปเสริมกระสอบทรายขึ้นไปอีกนะคะมันก็ถือว่าต่างคนต่างป้องละค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตรงกลางบริหารจัดการสร้างฉากทัศน์พื้นที่พื้นถิ่นให้มีความสมดุลซึ่งกันและกันโดยการใช้หลักการสอดคล้องเชื่อมโยงน้ำเข้าหากันแต่ละจังหวัดถ้ามีคนบริหารจัดการเรื่องนี้ในเชิงนโยบาย
อืม ค่ะ
มันก็จะทำให้การบริหารจัดการน้ำนะคะดีขึ้นคันกั้นน้ำก็จะแตกน้อยลงค่ะ
อืม เห็นภาพอย่างหนึ่งนะคะว่าการเชื่อมโยงเป็นเรื่องสำคัญน้ำมันไหลไปเรื่อยๆยิ่งสร้างต่างฝ่ายต่างสร้างสูงเรื่อยๆมันก็อาจจะไม่ไม่ใช่ทางออกของการแก้ปัญหานะคะการวางผังเมืองนโยบายต่างๆเนี่ยเป็นส่วนสำคัญจริงๆที่จะป้องกันน้ำท่วมในระยะยาวแล้วก็คงต้องจับตาไปถึงนโยบายรอบนี้ด้วยของครม.เฉพาะกิจอนุทินที่เน้นเรื่องของภัยพิบัติด้วยนะคะคุณนิตยา
ค่ะ ค่ะ ดิฉันขอเสริมอีกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะแนวโน้มต่อจากนี้ไปเราเหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบวันก่อนจะหมดฤดูฝนแต่สัปดาห์ต่อจากนี้ไปเรากำลังจะเผชิญกับปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
น้ำท่วมฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆขอให้อบต.ท้องถิ่นและแต่จังหวัดนะคะช่วยกันตรวจสอบคันกั้นน้ำของตนเองในพื้นที่ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะต่อจากนี้ไปฝนเกินร้อยมิลลิเมตรมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
อันนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะคะต้องจับตาเรื่องของพายุลูกล่าสุดด้วยนะคะที่จะได้รับผลกระทบหนักวันนี้ขอบคุณคุณนิตยาด้วยนะคะที่มาวิเคราะห์เรื่องนี้กับเรานะคะ